ฉันคือ Hungry Worm และนี่ก็คือสวนสัตว์ของฉันเอง ใครก็ตามที่หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของฉัน จะต้องถูกจับกิน และถ้าอยากรู้ว่าสวนสัตว์ของฉันโหดขนาดไหน กดไลค์ให้กับฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย
วันนี้รถพี่เจฟลีน้ำมันหมดโอ้โหได้ปั่นจักรยานมาเที่ยวสวนสัตว์เลยเฮ้ยกว่าจะถึงเฮ้ยถึงหรือยังเอ่ยเอ๊ะถึงแล้วนะครับอ่ะมาจอดรถไว้ตรงนี้ละกันโอ้โห เหนื่อยจังเลยโอเคงั้นก็ขอจอดจักรยานไว้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคนมาถึงแล้วสวนสัตว์เย้ มาดูหน่อยละกันว่าในนี้มีอะไรมาใหม่บ้างเอ่ยสวัสดีครับ
หวัดดีครับ โอ้ทำไมดูเหนื่อยขนาดนี้ล่ะเนี่ย
เพอิญว่าปั่นจักรยานมาเหนื่อยมากๆเลย
โอ้ยทำไมไม่ขับรถยนต์มา
รถน้ำมันหมด
เฮ้ยก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วกันนะพ่อหนุ่มมากี่คนเลยวันนี้
มาหนึ่งคนครับ
เชิญเข้าไปข้างในได้เลย
โอเค มาดูหน่อยซิมีอะไรบ้างเอ่ยว้าวมีสัตว์ตัวใหม่เพิ่มมาจริงด้วยนี่คืออะไรเอ่ย นี่คือเจ้าหมาลายนี่นาอู้เอ๊ะแต่ว่ามีหมาลายตัวเล็กด้วย
ดูสิดูสิไอ้เจ้าม้าลายตัวเล็กนี่ดูน่ารักมากๆเลยโอ้โห น่าจะเป็นลูกของเจ้าม้าลายโอ้โห ดูน่ารักไหนดูมากๆเลย
โอ้จริงด้วยนะครับม้าลายเพิ่งออกลูกใหม่ๆเลยนะครับว้าวตัวเล็กดูน่ารักมากๆเลยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นพ่อกับแม่ของเจ้าหมาลายแน่เลยนะครับ
นั่นสิดูสิโอ้โห น่าเอ็นดูที่สุดเลย
โอเคครับโซนแรกก็จะเป็นเจ้าหมาลายที่มาต้อนรับนะครับแถมมีลูกของหมาลายด้วยเฮ้ยเหนื่อยเมื่อกี้ขับจักรยานมามีน้ำไหมเอ่ยเอ๊ะ น้ำไม่มีโอ้ยเฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยไม่ได้กินน้ำเลยอะดูโซนถัดมาหน่อยละกันเอ๊ะโซนนี้เอ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย มันคือหนอนนี่นะเหมือนกับหนอนชาเขียวแต่ว่าทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้โห โคตรน่ากลัวไปเลยนะครับแล้วก็ปากของมันมีอะไรโผล่มาด้วยก็ไม่รู้ครับ
นั่นสิดูสินี่มันคือหนอนสายพันธุ์ไหนมาเนี่ยโอ้โห สูงเท่ากับตึกเลยดูสิตัวใหญ่มากๆ
มันน่าจะเป็นหนอนปีศาจแน่เลยนะครับไอ้ตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับโอ้โหใหญ่มากๆเลย
มาละพวกมันเริ่มมาละไอ้พวกมนุษย์ฮ่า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 หัวหน้าครับวันนี้มีพวกมนุษย์หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกเราเยอะเลยดูสิเนื้อของมนุษย์น่าอร่อยจังเลยนะเนี่ย ฉันอยากจะลิ้มลองรสชาติของมนุษย์แล้ว ฉันไม่ไหวแล้วมันมากันเพียบเลย โอ้ ดูเหมือนว่าในวันนี้พวกเราเตรียมที่จะเฉลิมฉลองได้เลยมีมนุษย์สุดหน้าโง่จำนวนมากหลงเข้ามาในสวนสัตว์ของพวกเราแล้วสินะฮ่าฮ่าฮ่า เราฟังสัญญาณจากฉันเท่านั้นแล้วพวกเราค่อยออกไปจับไอ้พวกมนุษย์ทุกๆคนที่อยู่ในสวนสัตว์ของพวกเรา กินพวกมันให้หมดฮ่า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 
เอ๊ะมันไม่ได้มีตัวเดียวนี่นาข้างในมีหนึ่งตัวครับน่าจะเป็นลูกๆของมันแน่เลยเป็นตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะสิฉันก็เพิ่งเห็นเหมือนกันมันมีลูกด้วยนี่นาแสดงว่ามันน่าจะไม่ใช่ตัวผู้หญิงแน่เลยไอ้เจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้
โอ้ยตัวใหญ่เกินว่าแต่มันจะสามารถออกมาจากสวนสัตว์ได้ไหมเอ่ยงั้นขอไปดูโซนถัดมาดีกว่านะครับโซนถัดมาเอ๊ะ เดี๋ยว อะไรอีกวะเนี่ย นี่มันคือเจ้า หนอนยักษ์ปีศาจอีกแล้วโอ้ยน่าจะเป็นหนอนยักษ์จากแบ็กรูมนะครับโอ้ยตัวนี้น่ากลัวเยอะเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยดูสิดูสิสัตว์สายพันธุ์ไหนวะเนี่ยเฮ้ยฉันเกิดมาเพิ่งเคยเห็นโอ้โห ดูฟันของมันสิโอ้ยแหลมคมมากๆเลยแล้วก็ทำไมสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์แบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย
มันคือปีศาจครับไอ้ตัวนี้มันเป็นเจ้าปีศาจหนอนยักษ์จากแบ็กรูม
งั้นเหรอใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าฉันไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่ แต่ก็แปลกดีละเนี่ย
มันเป็นปีศาจครับ
ว่าแต่มันออกมาจากสวนสัตว์ได้ไหมเอ่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็มีโอกาสออกมาได้โอ้
เอ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ฉันหิว ฉันหิวฉันต้องการที่จะออกไปจับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้กินเฮ้ยทำไมพวกมนุษย์มันช่างหอมขนาดนี้ละเนี่ยเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้ว ใครมันจับฉันมาขังไว้ที่สวนสัตว์แห่งนี้วันเดียว ปลดปล่อยฉันปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้พวกมนุษย์
เอ๊ะทำไมมันขยับตัวไปมาไม่หยุดเลยนะครับไอ้เจ้าหนอนปีศาจตัวนี้ดูเหมือนว่าเหมือนมันอยากจะออกมาจากตรงนี้เลยนะครับ
เอ้ยดูสิดูสิมันขยับไปมาไม่หยุดเลย
จริงๆด้วยโอ้อะไรวะเนี่ยดูแปลกๆแล้วนะครับโซนถัดมาเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ก็คือเจ้าปีศาจหนอนยักษ์อีกแล้ว โอ้ยมันคือเจ้า Hungry Worm นะครับทุกคน โอ้โหตัวของมันก็ใหญ่ไปเลย
เอ๊ะว่าแต่ไอตัวนี้มันคือสัตว์สายพันธุ์ไหนวะเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มันใช่งูไหมเอ่ยดูสิ ตัวของมันใหญ่มากๆเลย
มันไม่ใช่งูครับ มันคือปีศาจหนอนยักษ์ Hungry Worm ไอตัวนี้
เอ๊ะว่าแต่น่าจะเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่แน่เลยนะเนี่ยสวนสัตว์แห่งนี้ก็ถือว่าดีนะเนี่ย มีสัตว์ให้เราดูแปลกๆเยอะเลย
พวกมันไม่ใช่สัตว์แปลกครับ มันคือปีศาจชัดๆเลย
พวกมนุษย์เริ่มเข้ามากันเยอะแล้วสินะพวกเรา ฮ่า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  พวกมันไม่รู้สารว่าชะตาของพวกมันอยู่กับพวกเราแล้ว เราฟังสัญญาณจากฉันได้เลย ไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ พวกมันได้เป็นอาหารของพวกเราอย่างแน่นอน เราฟังสัญญาณจากฉัน แล้วพวกเราก็จะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ ไล่จับมนุษย์กินทุกๆคน ฮ่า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 
ว่าแต่สวนสัตว์แห่งนี้จับมันมาได้ไงเอ่ย เจ้า Hungry Worm นะครับ โอ้โหเดี๋ยวทำไมเหมือนมันจ้องพี่เจฟลีอยู่เลย เอ๊ะเริ่มดูแปลกๆแล้วตอนนี้
เอ๊ะว่าแต่ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยนะเนี่ย
มันมีแต่เจ้า Hungry Worm นะครับ ปีศาจหนอนยักษ์ โอเค ไปดูโซนถัดมานะครับ ด้านบนมีอะไรเอ่ย ด้านบน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้า เอลแกนมาจาแล้วก็เดอะบูฟนี่นาโอ้ยพวกมันอยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ด้วย
เฮ้ยดูสิปลาสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยดูฟันของมันสิโคตรแหลมไปเลย
หรือว่ามันเป็น
ฉลามสายพันธุ์ใหม่ละเนี่ย
มันคือปีศาจเอลแกนมาจาแล้วก็เดอะบูฟครับ เป็นปีศาจใต้ท้องทะเลลึก โอ้ยพวกมันถูกจับมาไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ว้าว ดูแปลกดีเหมือนกันนะเนี่ยฉันเพิ่งสมัครงานมาวันแรกก็เจอกับแต่สิ่งแปลกๆไอตัวนี้ก็ดูแปลกเหมือนกัน
เพราะว่ามันคือปีศาจครับ
ว้าว พวกมนุษย์มาแล้ว เข้ามาสักทีพวกมนุษย์ ฮ่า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  ในที่สุด พวกเราก็จะได้กินมนุษย์เป็นอาหารแล้ว เฮ้ย ฉันอยากจะออกจากตรงนี้แล้ว อยากจะออกไปจับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ กินทันทีเลย เฮ้ย ฉันไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฉันต้องการที่จะออกไปจับพวกมันกิน
สวนสัตว์แห่งนี้จับมันมาได้ไงเอ่ยโอ้ย ดูมันกำลังขยับไปมา เหมือนมันอยากจะออกจากตรงนี้เลยนะครับ
เฮ้ยพวกเรา มันจะหนีไปแล้ว
โอเคครับ ไปดูโซนถัดมา เอ๊ะโซนนี้ เดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้ารถบัสปีศาจแล้วก็ Walking Tooth นี่นะโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันใช่รถบัสครั้งที่ฉันนั่งมาไหมเอ่ยไม่เหมือนกับคันที่ฉันนั่งมาแล้วทำไมมันมาเป็นสภาพแบบนี้
มันคือรถบัสปีศาจกินคนครับไอ้เจ้าตัวนี้เป็น School Bus Eater
เอ๊ะเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันคือสัตว์สายพันธุ์ไหน
มันเหมือนกับฟันเลยอ่ะไอ้ตัวนี้ก็เป็นปีศาจฟันเหมือนกันนะครับโอ้อะไรวะเนี่ยว่าแต่จับพวกมันมาได้ไงเอ่ย
ฉันไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันอยากจะออกไปจับไอ้พวกมนุษย์พวกนี้กินแล้วเฮ้ยทำไมเนื้อของพวกมันฉันหอมขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วเฮ้ยใครมาจับฉันมาขังไว้วะเนี่ยเฮ้ยปลดปล่อยฉันทีฉันหิวปลดปล่อยฉัน ใจเย็นๆสักก่อนรอฟังสัญญาณจากฉันแล้วพวกเราก็จะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ไปไล่จับผู้คนทุกๆคนกินเป็นอาหารพวกมันไม่รอดอย่างแน่นอนพวกมนุษย์จะต้องเป็นอาหารของเราเท่านั้นฮ่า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  บ้าไปแล้วตั้งแต่ฉันเข้ามาสวนสัตว์แห่งนี้ยังไม่เจอสัตว์ปกติเลยนอกจากเจ้าม้าลายอยู่ด้านหน้าจริงด้วยข้างในมีแต่พวกปีศาจที่กลายพันธุ์นะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยงานพี่เจฟลีไม่อยู่แล้วนะครับทุกคนรีบหนีจากสวนสัตว์กันดีกว่านะครับออกไปด้านหลังได้ไหมเอ่ยเอ๊ะ เดี๋ยวนะเจออีกแล้วรอบนี้เป็นเจ้าแพนด้ากลายพันธุ์นี่นะมันคือเจ้าแพนด้าซูโคซิสโอ้ยมีปากสองชั้นด้วยอยู่ตรงนี้เลย
มีหนึ่งคนกำลังจะหนีออกจากสวนสัตว์ของพวกเราแล้วมันมาอยู่ด้านหน้าของฉันแล้วเพื่อน ก็เข้ามาสิเข้ามาใกล้ๆฉันฉันจะจับแกกินทันทีเลยมาเข้ามาหน่อยสิฉันหิวแล้วฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกไม่มีทางที่จะหนีออกจากสวนสัตว์ของพวกฉันได้อย่างแน่นอนฮ่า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  หลอกล่อไอ้พวกมนุษย์ให้พวกมันเข้าไปข้างในแล้วพวกเราจะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ออกไปไล่จับพวกมันกินให้หมดเลยฮ่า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 
สวยแล้วออกไปตรงนี้ไม่ได้ครับมีเจ้าปีศาจแพนด้ากลายพันธุ์มาขวางทางโอเคกันก็ต้องเข้าไปข้างในรีบไปกระโดดเลย เอ๊ะแต่ว่าตรงนี้ไปไม่ได้นี่มันคือเจ้าฉลามสุโคซิสอีกแล้วโอ้ยมันเป็นฉลามกลายพันธุ์นะครับที่มีขาเหมือนกับแมงมุมแต่ว่ามันสามารถอยู่บนบกได้
มันมาถึงตรงนี้แล้วพวกเรา ฮ่าฮ่าฮ่าแค่ไม่มีทางที่จะหนีออกจากสวนสัตว์ของพวกฉันได้อย่างแน่นอน มาเป็นอาหารของฉันซะเถอะเข้ามาใกล้ๆสิ โอ้ไปไม่ได้สวยแล้ว แล้วตรงนี้เอ๊ะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ มีสัตว์ปกติอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะถูกพวกปีศาจที่อยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้จับกินแน่เลย โอ้ย มีจระเข้ฮิปโปมานอนตายอยู่ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับ นี่ก็คือเจ้าฉลาม แล้วก็ม้าลายเอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเป็นม้าลาย ตัวที่อยู่ด้านหน้า ถูกจับกินเรียบร้อย โอ้ย ฝีมือพวกปีศาจแน่เลยนะครับเดี๋ยว ส่วนตรงนี้ นี่คือเจ้าฉลามเมกะโลดอนนี่นะ
จะหนีไปไหนเฮ้ยพวกเรา มันจะหนีออกไปแล้ว ออกไปจับกินได้เลย อย่าให้พวกมันหนีไปได้ ไปจับพวกมันกิน พวกมนุษย์เข้าไปข้างในกันหมดแล้ว ถึงเวลาที่พวกเราได้เวลาออกไล่ล่าจับมนุษย์กินเป็นอาหารได้เลยฮ่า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 
รีบหนีออกจากที่นี่กันด่วนเลยไปกันครับเดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีผู้คนมานอนตายครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ข้างในตรงนี้ไม่มีครับทุกคน อย่าบอกนะว่าพวกปีศาจที่อยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ออกมาแล้ว โอ้ย เพียบเลยนะครับ ตรงนี้ด้วย ตลอดทางเลย เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยแม้กระทั่งรปภ.ก็ไม่รอดครับ ขอเก็บปืนก่อนเลยละกัน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามันออกมาแล้ว โอ้ย รีบหนีกัน ไปกันครับทุกคน ไปรีบอยู่ไหนเดี๋ยว มันอยู่ตรงนี้แล้ว
ฮ่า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 จะหนีไปไหน ฉันเจอแกแล้ว แกจะต้องตาย
เปิดมาแล้วจริง
แกจะต้องเป็นอาหารของฉัน เหลือแกคนสุดท้ายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่
เอ้ยวีมันมาแล้ว
นี่แน่แกจะต้องตาย ฮ่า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 
เอ้ยเดี๋ยวจะเจอเครื่องบินตรงนี้ครับทุกคน
นี่แน่เฮ้ยมันหนีไปไหนวะเนี่ย
จะเจอเครื่องบินอยู่ตรงนี้โอเคครับทุกคนอยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยมันหนีไปได้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวจะเจอแล้วอยู่ตรงนี้ครับทุกคนยิง
มาดิเฮ้ยฉันจะกินแกไอ้เจ้ามนุษย์มาดิจะหนีไปไหน
เดี๋ยวติดเดี๋ยวเครื่องบินพี่เจฟลีติดไม่ จะช่วยด้วยเครื่องบินติดอะไรวะเนี่ย ลงก่อน เครื่องบินติดตอนนี้โอ้ยสวยแล้วขับได้ไหมโอเคยังขับได้อยู่ครับ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวจะไม่
นี่แน่แกต้องตายนี่แน่ฉันจะกินแก
ฉันจะช่วยด้วยไม่ ไปกันนี่แน่ ช่วยด้วย
ฮ่าฮ่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่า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 
จริงไม่
If you require any help with any function of this rifle or have a question, hold the